สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกหก นะครับ อ่า เป็นบางนาขาออกเวลาประมาณ ห้าทุ่มยี่สิบ นาทีนะครับ อ่า บริเวณบางนา ถนนบางนาตราดคู่ขนานขาออกนะครับ อ่า ก่อนช่วงโฮมโปรบางพลีนะครับ มุ่งหน้าเข้าสนามบินสุวรรณภูมิก่อนถึงธนาซิตี้นะครับ เอ่อ ข้างหน้าได้พบเจอด่านนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นด่านอะไรนะฮะ แต่ที่เห็นรู้สึกว่า โอ้ย อาสาเต็มเลย นี่นะครับ อาสาเต็มเลย มีแต่อาสา เดี๋ยวผมจะสอบถามดูดีกว่าครับ ว่าเป็นด่านอะไรนะครับ เดินกลับมาถามเขานะครับ เพราะเห็นมีชุดทหารด้วย ก็เลยเกิดความสงสัยว่าเป็นด่านอะไรกันแน่นะฮะ ว่าโอเค เดี๋ยวเดินกลับไปนะครับ เพราะเดี๋ยวไม่แน่ใจว่าจะมีการขอตรวจบัตรไหม โอเคครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวลงกลับลงไปถามเขานิดนึง ว่าเป็นด่านอะไร เป็นของพื้นที่สภ.ตรงนี้ไม่แน่ใจนะครับ ว่าเป็นสภ.บางพลีเลยหรือเปล่า นี่นะฮะ ไม่ทราบว่าเป็นด่านอะไรนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน อันนี้เป็นด่านอะไรครับ เกิดข้อสงสัยนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะครับ ว่าเป็นด่านอะไร เพราะว่าที่เห็นคือไม่เห็นเจ้าหน้าที่ <laughs> ตำรวจเลยนะครับ เห็นแต่เป็นชุด นอกเครื่องแบบ แต่มีรถตำรวจนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นรถอะไรเอ่ย สมุทรปราการ ไม่ใช่รถตำรวจ สนับสนุนบริการท้องถิ่น ส่วนจังหวัดสมุทรปราการ นะครับ นี่อ๋อเป็นกรมการปกครองนะครับ สวัสดีครับ อันนี้ด่านอะไรอะครับพี่ ด่านอะไรอะครับ ขอพูดคุยกับหัวหน้าด่านได้ไหม คนไหนเอ่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นด่านอะไรอะครับ
ด่านฝ่ายปกครองครับ
ขอคุยกับหัวหน้าด่านหน่อยได้ไหมอะพี่
เลยครับ
สวัสดีครับ อืม สวัสดีครับ อันนี้เป็นด่านอะไรอะครับ
เดี๋ยวคุยกับปลัดเลยค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋ออันนี้ปลัดนะครับ โอเค ผมผมผมก็กำลังถามหาอันนี้เป็นด่านอะไรอะครับพี่
อันนี้เป็นด่านของฝ่ายปกครองครับ
ครับ เพลินผมไม่เคยเห็นด่านนี้อะเห็นไม่มีเห็นเพลินเห็นว่ามีใส่ชุดทหารกับตำรวจ
คืออย่างนี้ ไป
ไม่มีชุดตำรวจเลย
ประเด็นปัญหาเนี่ยเนื่องจากมีเด็กแว้นเป็นจำนวนมากแล้วมาก่อความวุ่นวายกับทาง
ครับผมครับ ครับ
ทางในประชาชนที่จอยมาเราก็เลยทางผู้ว่าเขาก็เลยดำริให้ตั้งด่าน
ครับผม ครับ อืม
เพื่อจับสกัดดูเด็กแว้นนี่แหละที่มาก่อกวนชาวบ้านเขานะครับ
ครับ ครับผมครับ
ด่านนี้
อ่า อันนี้เราจะได้อาศัยประชาสัมพันธ์ให้ด้วยเลย
อ่า แล้วก็
ครับผม
ดูแลประชาชนด้วยอย่างเด็กน้อยอะไรเนี่ย
ครับผม
ต้องส่งกลับบ้านเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
เด็กที่ไม่มีใบขับขี่อะเนาะ
ไม่ไม่เด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อยเกินเลยกลับบ้านไม่ได้แล้วล่ะ
เหรอ พวกอายุต่ำกว่าสิบหกสิบเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
กำลังโทรหาผู้ใหญ่ สิบสามเนี่ย
สิบสามอืมแล้ว
กำลังเดี๋ยวกำลังกำลัง
อันนี้รถน้องเขาเหรอ
อันนี้อันนี้นะคะเป็นเป็นหนังสือของผู้ว่านะคะที่สั่งการให้เรามาตั้งด่านนี้นะคะ
ครับครับ ครับ ครับผม ครับ
เราไม่ได้มากันเองค่ะ
เดี๋ยว
ครับผมครับครับ
ค่ะ
เดี๋ยวหนูไปกับทางนี้
ครับอันนี้อันนี้
นะคะ
ด้วยนะ
เข้าใจครับเพราะว่า
นี่
ค่ะ
เผอิญว่าผมเห็นว่าอ่าปกติจะเห็นแต่ด่านตำรวจไงเส้นเนี้ย แล้ววันนี้เห็นแต่ชุดทหารกับชุดน้ำเงิน
ตั้งแต่ต้นเดือน
ก็เลยก็เลย
ต้นเดือนจนวันที่วันที่สองเลยค่ะสองธันวาเลยค่ะ
แวะลงมาสอบถาม ครับผมครับ
ตามคำสั่งผู้ว่าค่ะ
อันครับอันนี้มีการตรวจอะไรบ้างอะครับ ขอโทษนะครับ
ไปโทรหาได้ยัง
ตรวจหก หกอย่างเลย การพนันเรื่องปืนเรื่องอะไรเงี้ยคือครบอ่ะผู้มีอิทธิพลอะไรที่ที่ว่าตอนนี้ที่กระทรวงมหาดไทยเขาสั่งการอยู่นะคะ
อ่า ครับ ครับผม ครับ ครับผม ครับ ครับผมอ่าอ่าผมสอบถามนิดนึงพี่
ค่ะ
อันนี้เห็นมีการตรวจอะไรฮะ
ทำอะไรอ่ะ
ทำไมครับถ่ายได้
พี่มาจากไหน
ถ่ายได้ประชาชนนี่แหละครับเกิดข้อสงสัยอะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
มีการตรวจฉี่ตรวจอะไรไหมอะพี่
ค่ะ มีค่ะ มีค่ะเราจะสุ่มตรวจค่ะ
เออ เหรอครับอย่างนั้นผมขออนุญาตนะครับ ถามเป็นความรู้
ค่ะ
นะฮะ ก็คือตรงเนี้ย อ่ามีการสุ่มตรวจฉี่อะ มีก่อนตรวจเขาอะมีการลงบันทึกวยสหรือปปสหนึ่งหนึ่งห้าไหมครับ
อันนี้
หรือว่าเป็นการสุ่มไอ้นี่เลย
สุ่มสุ่มสุ่มค่ะ
สุ่มสุ่มแต่ว่าตามกฎหมายอะพี่ เพราะว่าการตรวจฉี่อะมันเป็นอำนาจของปปส
เอางี้เอางี้เอางี้พี่
ถูกไหม
คือในในคำสั่งเราเรามีสิทธิ์ที่จะทำเพราะว่าเนี่ยผู้ว่าเขาสั่ง
ไม่ไม่อันนี้ผมสงสัยไงผมสงสัยก็คือขอก็คือยืนยันว่าทำได้ไหมครับโอเคครับ
เออ พี่ไปถามปลัดเลยค่ะ
ครับปลัดครับ สวัสดีครับเออเผอิญว่าตะกี้ผมเห็นมีถ้วยด้วย คือตรงเนี้ยผมสอบถามนิดนึง คือตรงเนี้ยครับอ่ามีการตรวจฉี่ด้วยใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ตรวจตลอดดูสภาพคนด้วยต้องดูเหตุอันควรไม่ใช่ไปตรวจเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครับผมอ่ะครับโอเคมีเหตุอันควรเชื่อ อันนี้อันนี้เข้าใจนะครับตามกฎหมายครับเอ่อแต่ว่าเผอิญว่าผมอ่ะ
ครับเมามาเนี่ย
อ่าได้เคยอ่านกฎหมายของปปส ก็คือเขาบอกว่าก่อนการที่จะตรวจฉี่อะครับ มันถือว่าเป็นการละเมิด ซึ่งมันจะต้องมีเหตุอันควรเชื่อ ทางเนี้ยปลัดอำเภอครับ ได้มีการลงบันทึกวยส
ยังไม่ได้ตรวจใครเลยยังไม่ได้ตรวจใครเลย
อ่าปปสฮะผมผมสอบถามครับ
อ่าต้องมีเหตุผลก่อน
ฮะฮะครับผมครับ
นะครับถ้าเมามาเนี่ยเราก็ถึงตรวจถ้าปกติธรรมดาเราก็ไม่ได้ตรวจ
จ้ะฮะฮะฮะ ครับผมฮะฮะเพราะว่าเอ่อเพราะเห็นเห็นมีถ้วยครับ
ไม่ได้ตรวจไม่ได้ เพราะผมก็มีบัตรปปสกันไม่ไม่เราต้องดูครับอันนี้เรามาตรวจโดยเฉพาะเนี่ยวันนี้เรามาดูด่าน
อ่า ครับครับคือคืออันเนี้ยเข้าใจครับเผอิญว่าเผอิญว่าเห็นเห็นผมไปเห็นตรงถ้วยตรงนี้
แว้น ตรงนี้มันไม่เหมาะสำหรับการตรวจ
ก็เลยสอบถามท่านให้หายข้องใจ
มันไม่เหมาะสำหรับการตรวจนะเพราะว่า
อ่าอ่า
มันไม่มีห้องน้ำ
ครับ
อย่างหนึ่งแล้ววันนี้
อ่าครับ
ภารกิจหลักและคือการ
อืม
อำนวยความสะดวกให้ชาวบ้านหลังเนี่ยใกล้ๆปีใหม่นี่แหละ
ครับ
เด็กวัยรุ่นมันจะมาก่อกวนชาวบ้านเขาเยอะครับ
ครับครับคือเส้นเนี้ยผมอะเห็นเด็กแว้นเยอะ
นะ นี่หลักๆคืออันนี้หลักคือตรงนี้นะ
อ่า อ่า
ถ้าเป็นด่านถ้าเป็นด่านจับในการเข้าเข้าเข้าค่ายจะมีอย่างหนึ่งจะมีการสนธิกำลังกัน
ใช้เส้นทางแบบนี้ประจำ ครับ
นะครับแล้วก็ มีการดำเนินคดีกันด้วยแต่อันนี้ไม่มี
ครับครับครับ ครับยังไงก็
อันนี้หลักๆเด็กแว้น
อ่าฮะยังไงก็สอบตรงโต๊ะครับอันนี้ผมรบกวนไอ้นี่นิดนึงนะครับเพราะว่าตะกี้เขาบอกว่ามาจากไหนอะไรยังไงคือตรงเนี้ยมันเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญ
นะครับ ครับ ก็บอก ครับ
อ่าคือผมก็ไม่เข้าใจว่าเวลาประชาชนสงสัยผมก็ลงมาสอบถามใช่ฮะ
ก็ถามถามได้ถามได้ ถามได้ถามได้ครับ
ฮะฮะ
ในเรื่องละเมิดเนี่ยสิทธิเนี่ยเราเราเรารู้อยู่แล้ว
ฮะฮะครับ
เราพยายามจะไม่ให้ ประชาชนที่สุจริตเนี่ยเขาได้เดือดร้อนแต่คนที่มันขับเนี่ยอย่างเงี้ยคุณวิ่งไปเลนนู้นมันหนีไปเนี่ย
ครับ ครับ ครับครับเข้าใจครับ ครับ อ่าเข้าใจครับ
นะครับมันคอยกวนชาวบ้านให้เดือดร้อนอยู่
อ่าอ่าอ่าเพราะว่าคือคือเรื่องเรื่องอ่ะคือผมเข้าใจนะครับการทำงานของเจ้าหน้าที่แต่ว่าเราก็ต้องยืนอยู่อยู่บนพื้นฐานของกฎหมายและ อ่าการไม่ละเมิดสิทธิ์ถูกไหมครับอืม ฮะ
พี่คะหนูรบกวนขอเบอร์พี่ด้วย
ครับ
ถ้าพี่เอาไปลงเฟซโดยที่ว่า
อ๋อพี่เอาง่ายเดี๋ยวผมจดชื่อนามสกุลให้เลย
อ่ะอ่ะเบอร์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 
อ่ะเดี๋ยวผมจดให้เลยดีกว่าพี่
ขอเบอร์ค่ะพี่
ผมจดจดให้เลยจดให้เลยเพราะว่าการลงตรงนี้นะครับ
ปากกาปากกาหนูไม่มีจ้ะ
พี่ฟ้องอ่ามีการถ่ายการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานนะครับ
จ้ะ
ศาลฎีกาได้บอกแล้วนะครับว่า
ขอเบอร์หน่อยค่ะ
อ่าศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสามค่ะ
ฮะ แปดเจ็ดห้า
ค่ะ
เจ็ดห้าสองสองสองเก้า ครับโอเคครับ
ชื่อชื่อพี่อะไรคะ
อ่าชื่อปณพัฒน์ครับ
ชื่อเล่นค่ะพี่
ปอบ อ่าชื่อบอยครับ
โอเคค่ะ
ว่าชื่อบอกชื่ออะไรก็ได้ครับปอปานอนเนนพอพานไม่เห็นอากาศทอผู้เท่านอนหนูกรัน
เอาใหม่เอาใหม่พี่เอาใหม่
อ่าปอปานปอปานอนเนน อ่าพอพานไม่หันอากาศทอผู้เท่านอนหนูกรัน
เดี๋ยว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 ปอปลานอนเนน
ปะณพัฒน์อ่าครับ
พอพาน
ครับ
และอะไรอีกคะ
อ่าไม่หันอากาศทอผู้เท่า
อ๋อผู้เฒ่าค่ะ
นอนหนูกรันครับ
ค่ะ
อ่าผมบอกสิทธิ์อ่าอันนี้อันนี้นะผมคุยอ่าคุยกับคุณก่อนนะเพราะว่าหนึ่งเลยมีคำพิพากษาศาลฎีกาแล้วนะครับว่าการที่ประชาชนถ่ายด่านการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานนะครับ
จ้า ค่ะ
อ่าสามารถทำได้และไม่มีกฎหมายข้อไหนห้ามนะครับ
จ้า
โอเคถ้าคุณอยากจะฟ้องนะครับ อ่าผมคุยกันตรงนี้จบๆเลยนะอ่าไหนไหนไหนคุณก็บอกว่าถ้าเอาไปลงให้คุณเสียหายคุณจะฟ้อง ก็คือคุณฟ้องผมฟ้องกลับอืม
หนูยังไม่ได้บอกเลยว่าฟ้องหนูขอมือพี่
อ่าไม่ก็ตะเกียกตะเกียกก็คือคุณไอ้นี่อ่าก็ตะเกียกคุณคุณพูดมาเชิงนั้นแล้วอ่ะเออ
ถ้าพี่ไปลงเฟซลงอะไรอ่ะ โดนที่ว่าเขา
เอาผมลงครับผมลงแน่นอนครับ โอเคไหมเออ ปลัดเขาก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยอ่ะ
อันนี้เด็กน้อยเนี่ยมัน
เออในเมื่อผมเกิดข้อสงสัยอ่ะ
จ้าจ้าโอเคค่ะ
เออครับ
แค่นี้สารวัตรมารับเด็กไม่ได้แค่ ไปส่งบ้าน
อืม
ดึกแล้วอ่ะ เด็กนักเรียนนะครับ คือมันเป็น
ทำไมอ่ะประชาชนดูการปฏิบัติงานของเจ้าพนักงานไม่ได้นะครับ อืม ผมก็ไม่ได้ไปยุ่งกับการที่เขาจะไอ้นี่นะครับ ผมแค่สงสัยเนี่ยเออ ปลัดท่านก็ตอบดีนะครับ แต่เจ้าหน้าที่บางคนก็ไม่เข้าใจนะฮะ ว่ามาบอกออกว่าเออเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไง สิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนเลยนะฮะ ร้อยอสอำเภอบางพลีสมุทรปราการนะครับ เนี่ย มีแค่ป้ายอะครับ ตรงเนี้ยเอ่อกรมการปกครอง นะอันนี้เราไม่รู้ระเบียบการตั้งด่านของกรมการปกครองนะครับ อันนี้ผมก็บอกไม่ได้นะฮะ แต่ก็คือเออเราเกิดข้อสงสัยเราก็ถามท่านปลัดตอบได้ดีมากเลยแต่เจ้าหน้าที่บางคนเนี้ย ในเนี้ยครับเออก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงจะต้องแบบ พูดจาเชิงแนวข่มขู่ฮะ เราก็แจ้งสิทธิ์ไปแล้วครับ อืม ปลัดครับ ผมสอบถามนิดนึง เอ่อการที่ผมเอาไปลงเฟซเนี่ยมันก่อความเสียหายยังไงอะครับเพราะว่าตะเกียบมีเจ้าหน้าที่ของท่านบางคนเนี่ย
ไม่ เดี๋ยวจะฟังนิดสักนิดหนึ่งถ้าเราลงไม่ได้ไปแต่งเติมแต่ลงข้อเท็จจริงว่าเออ
อ่า ใช่ผมไม่ได้ใช่ผมไม่ได้แต่งเติมแล้วผมเกิดข้อสงสัย
มันก็เป็นการ โปรโมชั่นเราด้วยว่าเออเรามาดูแลพี่น้องประชาชน
อ่า ครับครับอ่าครับผมใช่
ถ้าไปไปใส่อะไรที่มันไม่ถูกนะ
ใช่ใช่
ไปลงว่าเอ้ยเรามา
อืม
เราปฏิบัติหน้าที่
ใช่ครับก็คือตรงนี้ผมก็บอกคุยกับท่านแต่เออเออถามชื่อนามสกุลอะไรผมไม่ติดนะครับ
ไม่เป็นไร ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่มีการมาพูดเชิงว่าเอาไปลงเฟซอะไร
ครับ
ถามว่ามันคือข้อเท็จจริง
เราก็ลงว่าเออมีการตรวจจับเด็กแว้นเด็กอะไรเพื่อดูแลประชาชนโอเคงั้น
เออ ใช่ ใช่ใช่ใช่ผมก็ก็คือผมสงสัยเพราะอย่างที่ผมบอกท่านน่ะคือตรงเนี้ยผมไม่เคยเห็นชุดทหารอ่าแล้วก็มีใส่เสื้อนี่ผมก็เลยเออเกิดข้อสงสัยผมก็ลงมาสอบถาม
อันนี้ ครับเป็นด่านของทางปกครองก็จะเป็นชุดทหารกับลายพรางเนี่ยคือ
อ่าอ่าครับครับ
อาสาสารแดนนะครับ
ครับผมอันนี้อันนี้เข้าใจ
มันจะเหมือนทางใต้จะมาด่านทางใต้เหมือนกัน
อ่าอ่า อ่าเข้าใจครับเพราะว่าส่วนใหญ่อาอาสารักษาดินแดงเนี่ยจะขึ้นกับฝ่ายปกครองปลัดอำเภอในอำเภอตรงนี้ผมเข้าใจก็คือเพียงแต่ว่าตอนแรกเลยอ่ะผมเกิดข้อสงสัยเพราะว่า
ครับ
เราไม่ผมอะใช้เส้นทางนี้ประจำอืม
เข้าใจเข้าใจมาคุยทำความเข้าใจกันจะได้เข้าใจว่าเออ
ใช่ใช่ครับ
เราจะตอบเขาได้ว่าเนี่ยด่านอะไรมาทำอะไรที่อยู่เนี่ยมันไม่มีตำรวจเฮ้ยทำไมเป็นคนที่ไหนก็คือฝ่ายปกครอง
ใช่ใช่ฮะ ใช่ใช่ใช่
นะครับ
คือมันคือเราไม่เคยเห็นไง
ครับ
อ่าปกติผมเห็นก็คืออ่าฝ่ายปกครองไปจับผับเปิดเกินเวลาอะไรอย่างเงี้ยอ่าปล่อยผับที่เปิดปล่อยเนี่ยเยาวชนเข้าไปใช้บริการ
ครับ ก็
เออ
มีหน้าที่ในพื้นที่เหมือนกันครับเหมือนตำรวจ
ครับ ครับผมก็สอบถามนิดนึงสิเจ้าหน้าที่คนนั้นน่ะที่ใส่ชุดทหารน่ะ
เหมือนทหารเหมือนกัน ครับ
อ่าเขา เป็นใครอะครับ
อ๋อเป็นเจ้าหน้าที่ทาง
เออ
อาสาสัญญานี่แหละ
อ่าผมให้เบอร์โทรกับนามสกุลเออชื่อจริงไปแล้วนะครับ
ครับโอเคครับ ครับ
แล้วก็คือถ้าก็บอกเลยนะครับ ตรงนี้
ครับ
ว่าหนึ่งเลยผมมาถ่ายทอดข้อเท็จจริง
ครับ
เออผมเกิดข้อสงสัยแต่ถ้าเขาอยากจะดำเนินคดี ผมก็ฟ้องกลับพร้อมฟ้องกลับนะ
ไม่มีหรอกครับ เพราะว่าเราลงตามข้อเท็จจริงว่ามาไปบอก
อืม ใช่
ก็เป็นการ เขาเรียกโปรโมชั่นหน่วยงานผมแหละ
ใช่ใช่
เพราะธรรมดาฝ่ายปกครองไม่เคยเห็นมาทำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับ
ใกล้ปีใหม่เรามาเพราะว่า
ใช่
ประชาชนเขาเดือดร้อน
ใช่ใช่คือผมอะเกิดข้อสงสัยแล้วตะเกียตอนที่ผมเดินเข้ามาเนี่ย ผมก็เดินมาผมก็ถามหาอ่าหัวหน้าด่านก่อนเพราะว่าผมจะได้คุยไม่ต้องไม่ต้องมานั่งไอ้นี่การปะทะเลี่ยงการปะทะ
ครับ อ๋อ มันก็อย่างนี้แหละแต่ช่วงเนี้ยพอเราตั้งด่านหลายๆวันเนี่ยผมว่าจะเวียนเจ้าหน้าที่มากัน
เนี่ย ครับผม
ตอนเนี้ยเด็กเด็กแว้นมันเริ่มจะรู้มันก็
อ่าเข้าใจครับ
ทางตอนเนี้ยคือมันลงในเพจผมเห็นลงในเพจว่ามีด่านมันก็จะเปลี่ยน
อ่าใช่ใช่คือเอาเอาพูดตรงๆนะครับปลัดครับ ก็คือมันมีแอปพลิเคชันเนี่ยบอกเลยตั้งด่านบอกด้วย
ใช่ใช่ อ่าใช่ใช่ใช่มันจะบอก
อ่าใช่อ่านั่นแหละ
เนี่ยลูกน้องบอกว่า ไปมันจะไม่ค่อยเจอเพราะว่า เราตั้งปั๊บมันจะบอกมีด่าน
ใช่ครับ ใช่ใช่
มันจะเด็กๆวัยรุ่นไอ้พวกเด็กแว้นมันจะรู้ที่แข่งมอไซค์เนี่ย
ครับ ครับ
มันจะเบาบางหน่อย
เออ ผมสอบถามนิดนึงครับ อย่างกรณีที่มีการตรวจฉี่อะครับเออผมขอดูเอกสารพวกปว
ยังยังไม่ได้ตรวจเลย
ปวปวสได้ไหมครับ
ยังไม่ตรวจยังไม่ได้ตรวจ
ไม่ไม่ไม่ขอขอดูพอขอพอให้ดูได้ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าตรวจแล้วเรา มันจะถึงจะมีการดำเนินการกันยังไม่ได้ตรวจเลยนะครับ นะและอย่างเราบอกเลยว่าอันเนี้ยมันเป็นการสนธิกำลังระหว่างด่าน
ฮะ เข้าใจเข้าใจครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาเรียกอะไร ภารกิจหลักคือการจับเด็กแว้นอ้อเทอร์รถแต่ง
ครับ ครับผม
นะครับไม่ใช่ไม่ใช่เปิดค่ายหรือจับไปอบรมไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
ฮะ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 ครับเพราะว่า
แต่ถ้า เมาเกินขนาดแบบหมดสภาพ
อ่าเข้าใจครับ
จะต้องตรวจดำเนินคดีกัน
ก็คือเข้าใจว่าหนึ่งเลยอ่ะการตรวจฉี่นะครับ
เบื้องต้น มันต้องมีเหตุควร
หนึ่งตรวจค้นเจอ ยาบ้าแล้วก็อาจเราก็ตรวจฉี่
ครับ มันต้องมีเหตุควร
อันนั้นมีเหตุอันควรเชื่อ อันนี้ผมเข้าใจครับเพราะ
แล้ว ไม่มีอะไรเราก็จะไม่ตรวจเพราะเรามี
ใช่ใช่เพราะว่าอย่างกรณีตรวจตรงเนี้ยต่อให้ผลออกมาเบื้องต้น
เข้าใจ
มันคือผลเบื้องต้นมันคือ color test ใช่มันต้องส่งศูนย์คัดแยกศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ใช่ฮะ
ต้องส่งโรงพักอีก แล้วต้องไปส่ง ต้องไปส่งอีกใช่ต้องไปส่งอีก
อืมก็ต้องแค่ลงบันทึกฮะ
มันจะไม่ทำอะไรหรอก
ใช่ใช่อ่า อันนี้นะครับ ท่านปลัดก็ท่านปลัดละเด่นโพเมืองนะครับปลัดอำเภอนะอันนี้บางพลีใช่ไหมครับ
ครับ อันอันนี้ตรงที่กำลังผมบางเสาธงครับ
อ๋อบางเสาธงนะครับ
อาวุโสบางเสาธง
ครับผมอ่าท่านก็ได้ให้ความกระจ่าง ดีมากเลยนะครับอ่าประชาชนอย่างเราก็ ไม่เกิดข้อสงสัยนะครับ เพราะว่าเส้นเนี้ย ผมไม่เคยเจอเผอิญว่าเราเห็นเป็นชุดทหารชุดอะไร อ่าเราก็ไม่ยุ่งนะเพราะว่าบางทีมีเยาวชนอายุสิบสามเนี่ยครับขับมอเตอร์ไซค์ออกมาท่านก็ประสานงานให้ผู้ปกครองมารับตัวนะครับ เพราะว่ามันเกินเวลา อืมนี่นะ นะมีโต๊ะตรงนั้นนะครับ ท่านก็บอกอยู่ว่าผลตรงนี้เป็นการ color test นะครับ ถ้ามีการตรวจตรงนี้
บอกมีไม่ใส่เขาบอกจอดหลายรอบแล้ว บอกเขาเขาบอกจอดหลายรอบแล้ว
มีเจ้าหน้าที่บางคนนะครับ ที่ไม่บางคนนะฮะเฉพาะบางท่าน อ่าก็มีบางคนที่ไม่เข้าใจ อ่าสิทธิ์ของประชาชนนะครับ แต่เจ้าหน้าที่กับท่านปลัดส่วนใหญ่นะครับในผับในในในด่านนะครับ ท่านน่ารักมากให้ ความรู้และตอบข้อสงสัยนะครับ ไม่ใช่ว่า อ่าคิดแต่ว่าท่านมีอำนาจตรงนี้ ขอบคุณมากนะครับท่านปลัดนะ ท่านเป็นปลัดของ อ่าอำเภอบางเสาธงนะครับ
ก็เนี่ยนั่นน่ะไอ้นี่กฎหมายพอกลางวันพอกลางวันที่บ้าน
เดี๋ยวเราจะดูนะครับ การทำงานของเจ้าหน้าที่อีกแป๊บหนึ่งตรงนี้เราไม่เกิดข้อสงสัยอะไรแล้วเราก็จากที่เราเห็นก็คือ เราไม่พบเจอการตรวจฉี่นะครับ แต่ก็มีเยาวชนที่นี่เราก็ท่านก็มีนโยบายหลักก็คือ ตรวจจับเด็กแว้นนะครับเพราะเส้นนี้ก็มีเด็กแว้นเยอะ แต่ส่วนใหญ่เด็กแว้นก็จะหนีเข้าไปอยู่ในช่องทางด่วนนะครับ ท่านก็ตั้งด่านนึกถึงความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ด้วยเพราะว่าในช่องด้านในนะครับเป็นช่องทางด่วน การใช้รถใช้ถนนก็จะเป็นความเร็วสูง ยังไงก็ขอบคุณท่านปลัดตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวยังไง ตรงนี้ก็เราก็ไม่เกิดข้อสงสัยอะไรแล้วยังไงก็ เดี๋ยวขอจบการรายงานเพียงแต่เท่านี้นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ